ทีนี้พูดถึงวิธีการรักษานะครับก็ย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าถ้าเราพบว่าเราติดเชื้อโควิดจากการตรวจ เอ ที เค ขึ้นสองขีดณขณะนี้ถ้าเป็นหกศูนย์แปดมีความเสี่ยงอันนั้นก็ไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์ที่ท่านมี
ค่ะ
บัตรทองก็ไปโรงพยาบาลบัตรทองนะครับประกันสังคมก็ไปโรงพยาบาลประกันสังคมถ้าเป็นข้าราชการก็ไปที่
ข้าราชการไปโรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง
ทุกแห่งได้เลยนะครับโรงพยาบาลรัฐนะแต่ถ้าฉุกเฉิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ทุกที่ค่ะเข้าสิทธิ์ยูเซ็ปนะคะ
ได้ทุกที่ ฉุกเฉินไม่ได้แล้วนะครับไปที่ไหนก็ได้นะทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชนแต่ต้องฉุกเฉินจริงๆนะ
ใช่ อืม
ไม่ใช่คิดว่าฉันฉุกเฉินเองนะต้องให้หมอเขาประเมินด้วยนะ
ให้คุณหมอประเมินวินิจฉัยนะคะ
เออ นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ใช้บัตรทอง สามสิบ บาท รักษาทุกโรคเนี่ยนะคะ
ครับ
ที่มีเป็นผู้ป่วยอาการสีเขียว
ครับ
คุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ได้ แต่ว่าให้ใช้แอปพลิเคชันที่เราขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ
อืม
สแกน คิว อาร์ code ไปได้เลย
มือถือถ่ายไว้หน่อยนะ คิว อาร์ code เนี่ยนะ Good Doctor กับหมอดีเนี่ยนะ
เออมีมี มีสองแอปให้ให้เข้าไปเลือกใช้บริการนะคะเป็นใช้วิธีการจ่ายยาทางไกลนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
เป็นการแพทย์ทางไกล เรียกว่า telemedicine นะคะ
ครับ
มี Good Doctor กับหมอดีค่ะ
Good Doctor นี่เป็นของ True นะ
ใช่ค่ะช่วยพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมา
อ่าของ True ที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมอดีก็ True เหมือนกันอันนี้ก็มาเป็นการร่วมกับทางสปสช คือพอเราตรวจพบว่าเราติดเชื้อ โควิดขึ้นสองขีดเราไปที่แอปนี้โหลดแอปนี้เข้าไปที่หมอดีหรือ Good Doctor เนี่ยนะ นะครับเข้าไปปั๊บเนี่ยเราจะใช้วิธีการแชทคุยกัน
ค่ะ
ให้ข้อมูลกัน
อาการเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็มีหมอที่อยู่ในทั้งสอง
ในไลน์ในแอปพลิเคชัน
ทั้งสองแอปเนี่ยประมาณห้าร้อยคน
อือฮึ ค่ะเขาจะตอบ
นะครับเขาจะมาประเมินและตอบคำถามแล้วก็จับคู่ไปว่าให้ร้านขายยาข้างบ้าน
มาส่งยา
มาส่งยาให้เลย
อ่าฮะ
อันนี้เขาจะเน้นใช้บริการกับกรุงเทพคนในกรุงเทพกับปริมณฑลก่อนนะ
ค่ะ
คนต่างจังหวัดนั้นถ้าขึ้นสองขีดก็ไปโน่นละ
ที่โรงพยาบาลสถานีสถานีสุขภาพทั้งหลายอะ
รพสต
โรงพยาบาลสต
อืมนะครับนี่เป็นบริการที่เพิ่มเติมเสริมเข้ามานะครับ
อืม ค่ะ